วันนี้มีข่าวสารมาประกาศรับสมัครงานนะครับ กับบริษัทตั้งหวังเจ๊ง นโยบายบริษัท โรงงานสีขาวหญ้าสีเขียว พนักงานเยี่ยวสีม่วงทั้งบริษัทนะครับผม และสำหรับกีฬาสีเดือนหน้านะครับ เราจะจัดแข่งกีฬา ดูดม้าข้ามเครื่องกีดขวางนะฮะโอ้ โรงงานอะไรก็ไม่รู้ วันนี้มีข่าวสารมาประกาศรับสมัครงานนะครับ กับบริษัทตั้งหวังเจ๊ง นโยบายบริษัท โรงงานสีขาวหญ้าสีเขียว พนักงานเยี่ยวสีม่วงทั้งบริษัทนะครับผม
ฮะ
ย่านตายกูออกบ่แม่นบ่
บ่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 มีแต่แม่งามแม่แข็งแรงแต่เสื้อเสื้อนี่เข้ากับแม่อีหลีเนาะโอ้ยงามแฮงเด้แม่ เออเออโอ้โอ้
อันนี้แสงตาเฮ้ยนี่ตาลิ้นตาเนี่ย
ต้องแต่งตาลิ้นเฮ็ดจั่งใดต้องหน้าต้องเฮ็ดจั่งใด
นี่เด้อ ทางมันขี้ลายเขาก็ต้องใส่ในงานเขาก็ต้อง ต้องทางเพิ่นเขาก็ใส่กับยิ้มใส่เขาใส่หน้า
อืม เออ
คนขี้ลายเขาก็ต้อง คนงามเขาก็
โอ้ โอ้ย
คนขี้ลายก็
อ่ะเขาเอิ้นตีสองหน้าเด้แม่เอื้อยบัดนี้
อือเขาก็ได้มันสิตายเจ้าคนที่มาก่อน
<laughs> อู้ตายแล้วสองบทบาท
เขาได้มันสิตายตายใช่เลยตายเกิดใหม่เลย
เออ
อันจะเพิ่งไม่ได้ใจมากกว่าแม่แรงบ่เจ้ายุบส่งแดงมาเด้อฮะเด้
อืม